โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอย่างที่เห็นนะฮะอยู่ในเกม Infestation The NewZ นะครับ ก็หายไปนานนะครับตั้งแต่ลงวิดีโอใหม่มาเพิ่งได้เข้า New Z นะครับทุกคนวันนี้ก็บอกเลยว่าเห็นไหมครับ มาในโหมด Battle Royale นะครับ โดดร่มลง rank เหมือนเช่นเคย แต่วันนี้นะครับเห็นไหมครับว่าผมมาในแบบมีพักมีพวกมีปาร์ตี้มี my friend my team นะครับ ก็บอกเลยว่าวันนี้ไม่เหงาไม่เงียบเหงาเพราะว่ามีตี้เลยเว้ยก็บอกเลยว่า ถามว่าเป็นคนรู้จักไหมก็ไม่รู้ก็สุ่มมาทุกคน <laughs> ตอนแรกก็จะกดโซโล่แหละ เพิ่นกดไปแป๊บเดียวครับมันให้ตี้มาให้ไว้ทุกคนก็แบบคนมันเยอะจัดเลยแหละผมคิดว่านะครับจึงแบบว่ามาขออนุญาตวันนี้มีตี้ละความห้าวผมเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูว่าเป็นยังไงเพราะนั่นคือคลิปที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ อยากดูต่อไปก็ฝากติดตามด้วยเฮ้ยมี skin พี่ทูด้วยอะแจ๋วอะ ข้างล่างยิงกันตายห่าตายโหงแล้วนะครับ ผมนี่ ของแทบไม่มีเลยเพื่อนยิงกันไปแล้วแต่ทำเลเราโคตรสวย high ground จัดๆเลยครับ high ground สุดๆนะครับทำเลดีมากๆนะครับบอกเลยว่าดีมากๆจัดไว้ดีเยี่ยมดียอดเลยนะครับตอนนี้อยากลงไปหาของนะครับเพราะว่าตอนนี้มันดีแต่ดีไม่ห่างเหินเอ้ย ไม่ใช่ดิ มันไม่ห่างเนินเท่าไหร่ของไม่ค่อยมีนะครับ ทุกคน โอ้โหคืออยากได้ของ สวยแล้วก็ลงมาเลยครับทุกคนคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะเคลียร์ คิดว่าน่าจะเคลียร์นะครับน่าจะ แต่ถ้าไม่เคลียร์ก็ตายอ่ะผมลงมาแล้วทุกคน เพื่อนบอกเพื่อนไม่ลงด้วยไม่รู้เคลียร์เปล่า เคลียร์แหละเสียงเพื่อนเรานะครับทุกคนโอ้โหระแวงไปเอง ตอนนี้ขาดหมวกนะครับทุกคน ปึ๊บ ไม่มีหมวกทุกคนแล้วก็มี quest มีดคือบอกเลยว่าทรงแชมป์ว่าทรงเนี้ยแล้วคือเพื่อนเราเล่นเป็นที่ผมไม่ได้ทำหายสักอย่างด้วยยิงแค่ตอดเอา damage เฉยๆเนี่ยคือที่เหลือเพื่อนเราแบบโซโล่สวยแบบว่า จัดการเองหมดอะเพื่อนจัดการแบบว่าเองคนเดียวเลยอะสองคนสามคนนะเมื่อกี้ใช่ปะ โอ้โหบอกเลยว่าตีรอบนี้ดีมีคุณภาพนะครับ มี skin พี่ทูด้วยหรือเป็นพี่ทูวะ เดี๋ยวเจอแบบว่าอะไรวะ อุ้ย มีกระสุนปะ เราไปหมดเร็วมากเพื่อนแบบเก็บเร็วกันมากแต่ของมันหมดเมืองแล้วทุกคนเดี๋ยวขอไปสีเป้าของพอดีลงวิดีโอใหม่มานี่คือ setting หายหมดเลยนะครับทั้งสีเป้าแล้วก็ไอเขาเรียกอะไรวะ มันชื่อว่าอะไรวะเฮ้ยหูเลือดไหล หูเปลืองยาเลยอะจะบอกว่าหายหมดแม้กระทั่งเมาส์ตอนนี้ผมก็ลองเมาส์ใหม่นะว่าไม่รู้ว่าเร็วไปหรือเปล่าแต่ก็ไปลองมาแล้วโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะครับทุกคน ศูนย์ปุ๊บโอเคเฮ้ยใครเปิดไฟฉายเล่นอะนะครับ เจอกูสีเหล่งเหรอมึงสีเหล่งเหรอ เจอหรอกนะครับ สักกระสุนสไนครับมอซิน <laughs> สไนคนจนนะครับ ผมจะบอกว่าทรงได้นะครับนี่ทรงได้มากแต่คือของไม่ได้ <laughs> ทรงได้ของไม่ได้อยู่กับเพื่อนเยอะไม่ต้องกลัวติ่มครับนี่เป๋าใหญ่ไปเลยไม่ต้องกลัวอยู่เพื่อนละห้าวนะครับ เป๋าใหญ่ใส่กะทิไปเลย ขอฟาร์มผีได้ไหมเพื่อน ยิงผีได้ไหม ได้ไหมครับ ระยะด้วย ยีตาย เอา quest ด้วยใช่ไหมล่ะ ตกใจหมดโถจะแทงเพื่อนละกูแม่งเลย หาเพื่อนได้ไหมหามีดหาพระเฮ้ยโอ้ดังป้องเลย นี่เอามีดไปนี่มีด นี่โหแล้วมันต้องสามัคคีอย่างนี้นี่แหละทีมในฝัน คนเจอกูสไนมอซิน สิ้นแน่มึงมาลายสิ้นแน่นอนบอกเลยว่าโอ้ยปังปังก๋วยเตี๋ยวปังปัง เจอกูแน่ บอกเลยว่า รอดยากอะสถานการณ์เหมือนเห็นตัวเองเลยว่ะ ตาย เอาเลยมารอดทุกคน มีเหรอ หมดแล้วเคลียร์ ลืมไปเปิดไมค์ไม่ได้นะเปิดไมค์เปิดไมค์เฉยเลย ไม่บอกเลยว่าโหทีมนี้คือทีมทรงดีนะครับทรงแชมป์ด้วย เอ้ยอะไรอะมีคนเหรอ ไม่มีคนไปฟาร์มของทุกคนโอ้โหเพื่อนหิวไปหรือเปล่าไอ้เนี่ยหิวกันไปหรือเปล่า ว่าเดี๋ยวตายหาตายผมยกตีเนี่ยเพราะไอ้หาคนนี้คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอ้าทำแม็กทำไมกูหนักแล้ว แล้วผมยังไม่มีหมวกเลยทุกคน เพื่อนเราที่ของถือว่ามัน ถ้ายอมแบบถ้าของไม่ฟูลได้ตีดีอย่างเงี้ยผมว่าผมยอมนะได้ของน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าตีเราแบบคือทรงดีเล่นเป็นกันหลายคนอะนะครับ มีอาจจะไม่ได้เป็นคนหนึ่งผมคิดว่านะไอตัวที่ชื่อยิวซ่าสุด ชื่อเองนะครับ ยอมคำนะครับยังไงก็คลิปนี้ชอบกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวต่อไปก็ติดตาม อย่าเล่นซีอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟแท้นะใน Steam โหลดได้เลยนะพิมพ์ไปว่า Infestation UC นะฮะ ลิ้นพัน Infestation the New C นะครับหรือไม่พิมพ์ว่า New C เฉยก็ได้หรือไม่ก็หาใน YouTube อะมีคนสอนโหลดอยู่นะครับถ้าคนไม่รู้จริงๆนะเกมฟรีนะบอกก่อนเกมฟรี ถ้าเสียตังค์ก็เสียตังค์เติมเนี่ยแหละเติมซื้อ skin นะครับ เพื่อนไปแล้วนะครับเพื่อนไปนู่นแล้ว แต่ยังมีคนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งป่ะที่มันฟาร์มอยู่ข้างนอกไกลๆป่ะใช่ป่ะ โอ้ยนู่นคือกะอิ่มเลยมันคุ้มกับยาที่เสียไปหรือเปล่าออกไปซะไกล ไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะครับทุกคน จังหวะนี้ครับบอกเลยว่า มีหมวกมีตัวครบเซตด้วยนะเซตวาเลนไทน์นะครับเป็นเกาะMVT นะฮะ MTV MVT โอ้ยเสียงปืน mark ไปเลย mark ทรงมันรู้นะแต่ไม่ใช่หรอก <laughs> โอ้ยนอนเลยเหรอเพื่อนถึงก็นอนเลยเหรอไปอะไรอะ ไปอะไรกันอะนอนทำไม เหลือ4คนนะฮะ14คนโอ้โหบอกเลยว่าทรงดีทรงดีมีขวานฟ้าด้วยขวานฟ้านะครับแต่หน้าไม่ดำนะครับนะ ยิงกูมาเหรอ ฮะ ฮะ ตกใจหมดไอ้ห่าเนี่ยเอาไปทุบพื้น กูนึกว่าศูนย์เฉียดก็ว่ามันเห็นเราด้วยเหรอถ้าเห็นมันนี่คือแบบมึงไม่ใช่แล้วมึงกระตาดีไปแล้วนะมันไม่ drop กล้องนะเว้ย เฮ้ยมัน drop กล้องปะกล้องตรงไหนไกล drop อยู่ปะเออ drop อยู่ปะหรือไม่ drop ปะจะไม่ได้ <laughs> ไม่ drop ปะเออแม่งรู้มันเกินคนนะเอ้าพูดเลย เดี๋ยวขอเนี่ยฟาร์มผีต่อนะเพราะว่าเรามีขวานฟ้าหน้าขาวแล้วนะครับเราคือเราฟันแบบ คือฟาร์มไม่มีใครรู้อะเดินนำแปลกๆไหมกูเนี่ย ใจคอไม่ค่อยดีเลย แต่เพื่อนเรามี machete แล้วเพื่อนเรามี machete นะครับส่วนเรามีขวานฟ้านะครับ นี่ปวดกินน้ำใหญ่ต้องกินน้ำเล็กก่อนจริงต้องกินน้ำเล็กก่อนนะครับน้ำเล็กน้ำเล็ก ผมกลัวคนฟันแล้วจะโดนคนราคาป่ะ แม่งไอ้กลัวกลัวกลัวอันนี้กลัวจริงกันเนี่ย กูโดนละกูโดนซีเล้งเพื่อนเพื่อนกูโดนซีเล้งช่วยด้วยจากไหนไม่รู้โอเคมาติดนู้นนะฮะโอ้แม่งมันซีเล้งผมทุกคนเฮ้ยผมจะบอกอะไรกับซีเล้งก่อน เฮ้ยแม่งซีเล้งกู จากไหนไม่รู้อะ ไม่รู้จากไหนอะเพื่อนบอกกูก็ไม่รู้แต่อยู่กันหลายคนแล้วทำไมกูโดนคนเดียวอะแปลกๆนะ สวยไปละกูอะ เฮ้ยโดนซีเล้งทุกคน <laughs> ผมโดนซีเล้ง ต้องอ้อมเข้าเมืองว่ะแม่นตายไอ้เขียดกูน่ะ หาพี่ยานะครับ ขอบคุณนะ ดอกไม้แต่ละอย่างกูน่ะดีๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้ต้องหายานะเพราะว่าไม่เหลือแล้ว เข้าไม่ได้นะครับ โอ้แม่งไม่เหลือแล้วว่ะโอ้โหโดนอยู่คนเดียวด้วยประเด็นนะครับ ป้าเอ้ยไอ้ดับลงนะครับ ไม่มียา drop เลยทุกคนโอ้โหเย้ยวิกฤตกูละนะครับ คือแบบว่า คือผมไปโดนแบบมันซีเล้งผมมา <laughs> คุณโดนไปที่เรซินก็ทีครับผมดู TikTok เยอะไปหน่อยนะครับมาหาดีครับนะ เย้ย แม่งจะซีเล้งอย่างเดียวเลยนะครับ ไปปะ เพื่อนเข้าวงไหมเพื่อน เพื่อนเหมือนจะยังไม่เข้ากันนะ ถ้าจะไปมันต้องเวลานี้ไว้เพื่อน เข้ามาเข้ามาเพื่อนเร็วๆเดี๋ยวโดนซีเล้งไอ้เหี้ยมา <laughs> ซีเล้งอีกแล้วขอไปก็ดูผมติดคำนี้ยิ่งว่ะไอ้เหี้ยพูดอยู่คำเดียวเนี่ย โหกูมาผมมาให้มันมาเว้ยมันคิดว่ามีคนมันไม่กล้ามาสักคนเลยเพื่อนกู สุดยอดไปเลยพวกมึงนี่ กูแค่มาให้รู้ว่ามีว่ามาได้ ไม่มีใครมาเลยเหี้ยไม่คิดว่ามีคน แล้วมึงจะเสียใจปล่อยให้กูมาซีเล้งคนเดียวเนี่ย เอาละซีเล้งแล้วกู วันเอาเนี่ยวันนี้ทั้งวันอะซีเล้งอะรู้ตึกซีโมถ้ามีคนกูตายนะยังเครียดนะครับ กระสุนกูเกินพอละ มันเป็นยาต่อไปนะครับที่ต้องการ ใช้อะไรกันครับเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับ เข็ม เฮ้ยก่อเหล็กไอ้เหี้ยก่อเหล็ก โอ้โห ซีมอสองพอสองข้อใส่ไข่เลยเฮ้ยต้องเข้าวงมาเพื่อน ต้องเข้าตึกอะถ้าไม่เข้าตึกก็ เราดักฆ่าคนในตึกดีกว่า เจอเหรอ เพื่อนตายเหรอ เอ้า เพื่อนตายทุกคน โอ้โหเยอะยายยิงน้องอยู่ กูอีกแล้วกูอีกแล้วกูอีกแล้ว ไม่ตายวะ เพื่อปั๊มยาน้ำกูบะไลไส้ละไอ้เหี้ย จากไหนวะ บนเขาเหรอคิดว่า ยิงกระโปเลยเหี้ย จากไหนวะทุกคน ว่ากูตาย เหมือนโปเลยคนดู อยู่ไหนฮะ เอาละกูโดนซีเล้งแล้วเอาอีกแล้วคนดูบอกซีเล้งอีกแล้วนะครับโดนจริงอันนี้โดนจริงไม่ได้มุก เฮ้ยรอดได้ไงวะเฮ้ยมันยิงจากไหนอะแต่เพื่อนเราฆ่าไปนะเพื่อนเราที่ชื่อ PSG โหดมากฆ่าไปแล้วนะครับ เพื่อนมียาให้ผมไหมเพื่อน กูจะตายเพื่อนขอยาหน่อย ขอยาหน่อย ขอยาหน่อยครับพี่เลือดผมไหลพี่ครับ พี่ เลือดผมไหลพี่ครับพี่ครับเลือดผมไหลพี่ ขอยาหน่อยยาพี่เลือดผมไหลมือพี่มือเล็กกูไหวพี่โอ้โหเลือดกูจะหมดตัวตายแล้วพี่ มีไหม คือก่อนตายกูดับมา พี่เลยกูเหลือ26แล้วพี่เอ้ย พี่ครับขอบคุณครับโอ้โหพี่เขาจะเข้าไปกูขอบคุณครับขอบคุณครับกูกราบแทบเท้าเลยขอบคุณครับ อ้าวมึงทิ้งนะมึงเก็บ น้ำตากูจะไหลแต่ก็ขอบคุณมากถ้าพี่ขับไปให้ผมที่ผมตายนะ พี่ถูวะโหจัด กูไหนเขาทำให้ผมแล้วผมจะล็อกให้เขานะครับ ป้าอย่าน้อย เอ้ยมาดิแชมป์โอ้โหตีกูโหจัดคนไทยด้วยโอ้โหของจริงพี่ again พี่ play again พี่ play again ทำไมพี่แบกผมมากเลยครับพี่โอ้โหเป็นไง บอกแล้วว่ายาที่พี่ผมมามันจะไม่เสียเปล่า คิวสุดท้ายผมได้คิวนะครับถามว่ามีประโยชน์เพิ่มไหมไม่มีหรอกไอ้ยังไงเมื่อกี้ถ้าผมไม่ยิงอ่ะต่อให้ไม่ยิงผมอ่ะยังไงเพื่อนก็ชนะนะครับเพราะว่าลงขนาดนั้นอ่ะ โอ้โหเกือบโดนซีเล้งเลยกูไอสัตว์ขอบคุณมากครับพี่ใครไม่รู้อ่ะ skin พี่ทู ยี่ไม่เก่งกว่าพี่ทูอีก <laughs> หยอกหยอกหยอกแต่ skin เหมือนพี่ E2 นะครับ skin ของเขาอ่ะไม่ใช่นี่ของเขานะครับ เยอะผมกด play again เพราะหวังว่าไอ้อยู่ที่เดิมมาได้ไหมอ่ะเอา play again ไม่มีแล้วเหรอตีล่มเหรอโอ้ไม่ เอางี้ดิ โอ้โห ไม่ ตีกูไปแล้ว มาทุกคนมาถือว่าได้แชมป์แล้วครับปีนี้ได้เป็นแชมป์ที่2และที่3ของในปีนี้จะไม่ผิดนะครับก็หายไปหลายเดือนเลยกว่าจะมาในที่สุดก็กลับมาแชมป์ละตีโคตร perfect ผมบอกแล้วถ้าของกูน้อยแล้วขอให้ตีได้อย่างนั้นกูยอมของน้อยดีกว่านะครับ ดีกว่ากูไปโซโล่แล้วของเยอะๆหรือแบบกดตีแล้วของเยอะแล้วแม่งก็ตายกันแบบไม่รู้ตัวนะครับ ไอสัตว์ซีเล้งอีกแล้ว <laughs> วันนี้ทั้งวันผมบอกแล้วคำว่าซีเล้งเนี่ย ไม่หาจริงด้วยลองพิมพ์ไปหาดูนะครับ TikTok อะที่มันไปออกมันมีคนสักลายที่เขาไปออกช่องโค้กซีโร่อะมันมีพี่คนนึงที่หาเนี่ยมันเป็นคนพูดตลกธรรมชาติมากเลย คำพูดในคุก <laughs> หาจัด ยังงงคำแรกอยู่เลยแม่งพูดแต่ละคำ มาไปหาดูครับ ปกติกูไม่มีอีกแล้วอ่ะดูดิไปอยู่ที่อื่นปะจำชื่อไว้เลย PS อะไรทุกอย่างอ่ะ โอเคถือว่าดีนะครับคำว่าอยู่ในห้องนี้ผมว่าเขาน่าจะยุบตี้แล้วก็รอเพื่อนนะครับยังไม่ได้กดต่อรอเพื่อนนะครับคิดว่าจะรอเพื่อนนะครับ อะไรเมื่อกี้เหมือนอะไรจอมยุทธ นี่คือจอมยุทธเด้ใช่ไหมไม่ใช่นะครับ ค่อยคือจอมยุทธ <laughs> ไม่ต่างกันนะครับ <laughs> TikTok ดู TikTok เหมือนกันนี่นะครับ มาวันนี้ พร้อมลงซีเลงละเพราะกูได้แชมป์ละกูเล่นแบบสบายๆละ แต่คือแบบ มันก็อยากมีตี้ถ้าเมื่อกี้สภาพผมไม่มีตี้อ่ะเอาอะไรไปแชมป์ ลองเจอตี้ตัวเองดิเล่นเป็นงานจัดนะครับ skin ไม่ต้องเยอะเลยคือฝีมือร้อยอะเมื่อกี้ไม่รู้โปรป่ะ <laughs> หยอกหยอก ไปหาว่าตี้ตัวเองโปรได้ไงวะไอ้บ้า ไม่โปรหรอกครับ โดนหลอยไม่รู้เลยจากไหนไอตัวที่ยิงผมอะสรุปอยู่ใกล้ๆนะแต่มันเป็นเสียงนะอยู่ใกล้ๆนะครับไม่ไกลไม่ใกล้แต่ไม่ไกลมากอะนะครับ กูปั๊บจัด รอบซ้อมกูยิงใครไม่โดนเลย ไอ้ไม่ออกบอกทุกคนตัดท้ายเว้ยก็มันแชมป์ไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรให้เสียโอ้โห ด่านนี้จะถามว่าไม่มีอะไรให้เสียไหมกูบอกเลยแน่นอน เสียชีวิตในสัตว์มีแน่นอนกูบอกเลยนั่นไงเปิดแล้วประเด็นมีคนประเดิมประเด็นละซึ่งผมจะอยู่ข้างในนี้เพราะว่าทำเลในนี้มันต้องอยู่ปะไม่มีของให้ฟาร์มแล้วข้างนอกนะครับแต่ต้องรีบฟาร์มเพราะว่าเดี๋ยวพวกมันมาเนี่ยรับรอง โดนขังตายอ่ะขังลืมอ่ะลืมขังอ่ะ ลงซีเล้งแน่ถ้ากูช้ากว่านี้เอาอีกแล้วซีเล้งอีกแล้วคนดูบอกเอาอีกแล้ว พี่กูติดคำนี้แล้วนะครับมา ไซเลนเซอร์จำเป็นมากนะครับ ขนมจำเป็นมากนะฮะ ตอนนี้จำเป็นกว่าๆไม่ออกนะเกาะจำเป็นกว่า ผมว่านะ ร้อยทั้งร้อย ยังไงต้องฟาร์มนี่ต่อนะครับคิดว่านะ เพราะแล้วผมจะรออย่างนี้นะครับ รอให้เขามากันนะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวต้องมานี้นะครับผมว่า มาแน่นะครับถ้าไม่มาผมก็รอเข้าวงนั่นแหละจบๆไหนก็มานะครับไหนก็มา ถ้ารู้คือโปไอสัตว์ <laughs> กูล็อกหมดเลยได้ปะ เชื่อกูไม่มีเกาะเลยเชื่อมากเลย มีทุกอย่างยกเว้นเกาะนะครับ ของฟูตอนนี้ถือว่าฟูฟองลองซิลมากหมวกนี่คือเป็นหมวกที่ ใหญ่ที่สุดเลยปะใหญ่กว่าเคไนท์ผมจะไม่ได้จะมีหมวกคล้ายๆทรงเนี้ยสองแบบนะครับอันนึงคือกากกว่าเคไนท์ เฮ้ยกากกว่าเคตายส่วนอีกอันนึงอ่ะโหดสุดในหมวด Battle Royale นะครับก็คือโหดกว่าเคตายนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าโหดสุดหรือเปล่าแต่น่าใช่แหละเพราะอันที่โหดสุดอะผมไม่มี skin นะครับอันเนี้ย ใช่ไหม นั่นแหละจะไม่ได้นะครับแต่ก็คือถึกในระดับหนึ่งอะหมวกเนี้ยนะครับแต่ตัวเนี้ย ตัวเปล่าพอมแพมบอมแบม วับแวบบอมแบมนะครับ กินน้ำแป๊บพูดมาก เสียงปืนสงบแล้วครับคิดว่าน่าจะไฟกันเสร็จละผมจะถือ หมัดนะเพราะว่าเดี๋ยวเผลอเอาปืนไปโผล่ซ้ายโผล่ขวานะครับปืนมันยาวนะครับ ยาวเหมือนของผมเลย ใหญ่ด้วย หมายถึงขาโอ้โหคิดอะไรเพลินๆคิดมาก ดูบอกผมไม่ได้คิดเลยครับพี่มึงคนเดียวเลยครับโอเคขอโทษ ถ้ายองมันโคตรเท่อะโคตรชอบเลยนี่ ย่องเหมือนคนเมาอะหาเรื่องอะ ผมดูว่ามาไหมโดยจิตวิทยาถ้ามันอยู่กัน 4-5 คนอาจจะ 3R มันไม่ตี 4-4 นี่หว่า ถ้าอยู่กัน 3-4 คนต้องมาแน่นอนครับหรือไม่ก็ถ้ามันมาคนอยู่คนเดียวอาจจะไม่มาเพราะว่าของฟูละอยู่นู่นก็พอแล้วนะครับแล้วก็หาเข้าวง วิแป๊บเดียวคนเหลือ17คนละจาก30กว่าคนอ่ะ เฮียวันนี้มันบวกกันเดือดมากนะแป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวยิงแป๊บเดียวแตกนะครับ ดูดิเดือดมากรอบไปแล้วก็เหมือนกันนะครับรอบที่ผมอยู่กับตี้ผมก็เหมือนกันผีเกิดมา มึงมาไอสัตว์ ผีวิ่งไล่ใครอะ ไล่ใช่ไหมไม่ได้ผีวิ่งเล่นใช่ไหม เพราะถ้ามันไม่ไล่อะผมจะไปหาค่าผีรอ แต่20กว่าตัวก็ไม่ใช่ง่ายนะ อันนั้นผีวิ่งไล่หรือผีวิ่งเล่น โอเควิ่งเล่น ตรงนี้แหละ ผมว่านะ ใจแข็งได้เปรียบนะครับ เหมือนเห็นคน ผี ถ้าแม่งฉลาดแม่งอ้อมมาหลังโกดังนะแม่งสุด คนเดียวคนเดียวคนเดียว มาดิมันต้องหิวมันต้องหิว มันต้องหิว ถ้ามี จะบอกว่าถ้ามีคนเดียวสบายหวือแต่ไม่ใช่หนึ่งละสอง อาจจะยากหน่อยนะครับ ถ้าแม่งรู้แม่งโปรอะพูดเลยว่าโปร 100% ถ้าแม่งรู้อะ บุกบีบหลังกูอีก ผมกินแล้วมันบักเอาน้ำยาเกาะอ๋อผมมีเกาะโอ้กูเพิ่งรู้เนี่ยอันนี้เล่นดิวซีมาเกือบพันปีประชด เพิ่งรู้ว่าถ้ามันมีเกาะ กินน้ำยาเกาะจะไม่ได้เกาะและเสียเกาะฟรีไอ้เหี้ยกูมีทั้งน้ำยาแดงน้ำยาเขียว หายหมด โอ้โหบรรลัยไส้แล้วทุกคน ผมไม่รู้จริงอันนี้ความรู้ใหม่เลยคนดูอาจจะรู้แล้วแต่ผมไม่รู้ ไม่รู้จริงไอ้ที่ว่าถ้าไม่มีเกาะ คือมันอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ผมจะไปตามตูดเพื่อนมานะครับเพราะว่า เพื่อนมันอยู่ข้างหน้าเพื่อนมันลงหน้าไปก่อนนะครับ เฮ้ยเหมือนบั๊กได้น้ำยาเกาะผมเล่นไปโดนทุกคนผมว่าได้อยู่เว้ยบั๊กได้อยู่เว้ยโอเคโอเคมีแค่อุ่นใจหน่อย คือมันจะได้อยู่นะแต่บั๊กนะครับคือมันจะไม่ขึ้นโชว์นะครับ คิดว่าได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่เห็นไหม เริ่มลดเลยนะครับทุกคน ไอ้แค่ไปดักผมข้างหน้ามาไม่รู้ผมออกซ้ายไกลๆเลยเพราะว่า ของเราก็มันก็พอตัวนะครับระดับหนึ่งพออยู่ได้แต่ไม่มีน้ำวิ่งนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไกลจะตายหาเพราะวิ่งไม่ออกนะครับ ไอ้หานั้นตายแล้วเพื่อนไม่น่าชุบทันปะ แต่ถ้ามันชุบได้นะเว้ยอยู่ที่ว่ามันจะมาหรือเปล่ามันจะรักเพื่อนแค่ไหนนะครับ ใจสู้หรือเปล่านะครับไหวไหมบอกมาโอกาสของผู้กล้านะครับ สุด แยกข้างหน้าไม่น่ามีใครแล้วเพราะเราเคลียร์เราคุมเราเคลียร์แล้วนะครับหมายถึงเมืองซ้ายมือนะ นี่ทางลงปะไม่ใช่ เหลือ12คนนะครับ1คิวเมื่อกี้ก็1คิวแชมป์แล้วเว้ยตีดีมีคุณภาพอะเล่นยังไงก็แชมป์เมื่อกี้ตีอย่างนั้นอะ เราทำเลแม่งดีด้วยคือเห็นไหมเปิดมาถ้าเราอยู่เมืองข้างล่างอะอาจจะซวยแต่เมื่อกี้คืออยู่เมืองบนหัวไอ้ตีข้างล่างก็ ซวยอะคือยิงกันไปก็ต่างคนต่างเจ็บใช่ไหมตีข้างล่างแล้วมาเจอบนหัวกดอีก เหลืออะไรอะ ตายห่าอย่างเดียวครับ ผมอยากยิงว่ะ ยิงหาไม่ดีกว่าทุกคน20ตัวนะครับ เพราะไม่งั้นนี่คือ เล่นยากนะ กระสุนก็ไม่ใช่ว่าจะเยอะนะแต่ยิงอ่ะถ้าแบบผมยิงก่อนคิดว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้นะคิดว่าจะตายก่อนนะใจคอไม่ค่อยดีเลยโซโล่เนี่ยอยู่นี่ถ้าโดนยิงขึ้นมาก็ยังมียาให้หลบไปแต่นี้ออกยากแล้วนะครับ คิดว่าไม่น่ามีคนแล้วนะครับดูข้างหลังเปิดที่เฮียนั่นแม่งแค้นนะผมเป็นแม็กก่อน เผื่อแม่งแค้นแล้วแม่งมาดักหน้าผมนะครับ ไม่แค้นหรอกมั้ง อีก10ตัวนะครับโหยิงมาตั้งนานเพิ่ง10ตัวเองเหรอ <laughs> ผมนี่คิดว่าผมยิงไปเยอะนะ10ตัว มันก็เยอะอยู่แหละแต่ quest มันเยอะไปหน่อยนะครับ มาเชเต้เผลอๆเนี่ยไอ้เมื่อกี้ยิงไปมี drop แล้วนะครับไม่ต้องรอถึงด้วยไอ้เหี้ยแต่คือ เท่ามีตังเลือกอะนะครับ ใช้เลยกูไม่มีเห็นเกาะตัวเองกูใช้เลยกูบักอะเอาดิ บีบแล้วนะครับทุกคน กูเจอตัวบนน้ำหนักผมวะมันเป็นตัวผู้ชายปะ ของแต่งแปลกๆกูเยอะมากเลยตอนนี้นะครับ คือลือ วงบีบช้าแล้วแต่ผมว่า รีบขยับก็ดีนะครับ โอ้โหตายได้เลยข้างหน้าโล่งมากโอ้โห แล้วดูดิ อารยธรรมความเจริญนะครับ ศพอุ้ยโห signature drop สวยดิ กระสุนมีแค่นี้เหรอกูเนี่ย มันมี4แม็กมันบั๊กมันโชว์แค่แม็กเดียวอะ อ๋ออยู่ข้างบนโทษครับพี่ แต่ <laughs> ไม่ต้องคิดมากครับเอามาไม่รู้ได้ใช้เปล่าครับ 794ของดีนี่ แต่ไม่มีกระสุนหรอทุกคน พี่แม่งคมจังวะ ผมกำลังจะปั๊มยาเลยผมเมื่อกี้ผมครึ่งหลอดใช่ไหมแล้วมันเหมือนซ้ำอีก2เม็ดติดอะหรือว่าปิงไม่รู้นะกู report ไว้ก่อนอะ <laughs> แม่งอาจจะคมแหละแต่ขอ report ไว้ก่อน <laughs> เช็ดเทีย เช็ดตะหูยเฮีย เอ็มล็อก นะครับ ล็อกยังไงวะ LOCK มันล็อกเอ็มล็อกนะวันนี้ผมไม่รู้โปรแบบไม่น่าโปรหรอกแต่ชื่อคนไทยอ่ะมันเหมือนมัน เมื่อกี้ครึ่งหลอดแล้วคือกูกำลังปั๊มยากูหายเลยไอสัตว์งงมากนะครับ please ban พี่เช็ค อ่ะ report and ban <laughs> อันนี้ผม report ไว้กันไว้ทุกคนไม่ต้องกลัวถ้าคนนี้ไม่บังเอิญเป็นคนดูผมแล้วไม่ได้โปรก็ไม่คิดมากนะครับเพราะว่ามึงยิงคมเกินจนกูต้องร้องอ่ะนะครับ อันนี้บอกถ้าเป็นฝรั่งอย่างเพราะว่าจะมีความ ping ความหน่วงเพราะเมื่อกี้ผมครึ่งหลอดใช่ไหมแล้วกูมีแอนติบอดีกูใช้มาโคปั๊มยาปั๊มไม่ติดแต่ปั๊มติดไม่ทันแต่พอดูชื่อเป็นคนไทยก็เลยขอ report เช็คละกันเผื่อโปรนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปก็เดี๋ยวไปเปิดกล่องเลยดีกว่ากล่องแรงอันใหม่ทุกคน เวนนะครับไปดูดิมีไอ้ drop ในนี้นะครับ โอ้โหตาลายมองไม่ทันหยุดเมื่อไหร่ บอกกูด้วย ทำไมมันไหลนานจังทุกคนนี่ว่าถ้ามีเป็นสัก100กล่องนี่เปิดจบเมื่อไหร่เนี่ยอุ้ยเกาะสวยอยู่นะทุกคนเฮ้ยมีเกาะนินจา แต่ถ้าอยากได้จริงๆก็ขอเป็น skin มี skin อะไรขอดูรอบนะซีคอลเลกชัน ถ้าของใช้งานจริงๆผมอยากได้นะ เอาเป็น skin ที่ผมไม่มีแล้วกัน นั่นก็คือ skin ของ อุ้ยแต่ ชื่อมันสวยว่ะ ชอบเกาะมันว่ะ โอ้สวย สวยไปหมดแต่ขอ skin หมวกเนี่ยแต่นี่ผมมีอยู่แล้วนะทั้งนั้นแต่คืออย่าเป็นสีค้ำผมว่าไปลง rank ดีว่ะ skin เนี้ยนะครับลง rank น่าจะเนียนอยู่เพราะว่ามันดำปึ๊ดไงทุกคนไป ไม่ขอของทองของแดงขอ skin เนี่ยหมวก ไม่หมวกแล้วเอาเกาะดีกว่า <laughs> ของแพงไว้ก่อนดีกว่าถ้าไม่ใช้ก็ไปขายเป็น M ได้นะทุกคนเอา M ไปหาซื้อต่อเลยทุกคนใช่ป่ะ โอ้โถได้เปล่าทุกคนโอเคก็ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ